แอมเนี่ยเป็นคนที่เติบโตจากการได้ connection เลยอันนี้แอมบอกเลยอุ้ยฉันอยากสำเร็จแบบเขาบ้างจังอะคือมันเป็นของที่ทำให้เราเห็นแล้วรู้สึกว่าเราอยากสำเร็จบ้างหนึ่งในสิ่งที่แอมไม่สามารถซื้อได้คืออายุคือจะ connect กับใครพวกนี้คือจำไว้ข้อหนึ่งคือต้องให้ก่อนแล้วค่อยรับสวัสดีค่ะเขียดผู้มีแขกทุกท่านนะคะอยู่กับดิฉันอีกแล้วนะคะน้องแอมแอมนะคะวันนี้จะมาว่าด้วยเรื่องของ connection อ๋อทำไม connection นะถึงสำคัญแล้วก็คุณจะหา connection ได้ที่ไหน เห็นไหมยุคนี้นะฉันบอกเลยรู้อะไรไม่เท่ารู้จักใครแอมเป็นหนึ่งในคนที่โตจาก connection เดี๋ยวนี้เล่าให้ฟังหมดเปลือกฟังกันค่ะก่อนอื่นนะแม่ๆทุกคนเดี๋ยวจะเมาให้ฟังก่อนเรื่องของ connection ในสไตล์ของแอมนะแอมเนี่ยเป็นคนที่เติบโตจากการได้ connection เลยอันนี้แอมบอกเลยในช่วงแรกๆของการเปิดบริษัทเนี่ยแอมก็เปิดบริษัทตอนนั้นอายุประมาณ23นะแล้วก็เปิดบริษัทขึ้นมามีพนักงานอยู่ประมาณ5คน6คนเธอเชื่อไหมตอนนี้ฉันนั่งจ่อมกันฉันก็คิดว่าฉันจะหางานจากไหนวะงานอยู่ตรงไหนวะงานอยู่ตรงนู้นหรอซ้ายขวาอะไรฉันก็หาไม่เจอว่างานเนี่ยมันอยู่ตรงไหนฉันก็ไม่รู้ฉันก็มีโอกาสอ่ะเจ้านู้นให้งานมาฉันบอกเลยลูกค้าเจ้าแรกฉันเป็น AIS ให้งานมาฉันก็โอ้ดีใจแต่ฉันจะไปเอางานเจ้าที่2จากไหนอะ เจ้าที่3เจ้าที่4ฉันจะหายังไงฉันก็หาไม่ได้ฉันก็ไม่รู้ใช่ไหมในยุคนั้นนะก็มีพี่ๆบางคนก็บอกว่าแอมต้องรู้จักไปมี connection นะไปรู้จักคนนู้นคนนี้คนนั้นฉันก็เอ้าแล้วกูจะไปหา connection ได้จากไหนฉันจะรู้ได้ไงก็ตอนฉันเป็นเด็กอายุ23เลยฉันจะไปรู้ได้ไงเธอนึกออกไหมแล้วถ้ามีคนทำคลิปแบบนี้มานะฉันคิดว่าคงจะเป็นประโยชน์กับฉันมากในยุคนั้นที่ฉันไม่รู้เลยว่าฉันจะไปหา connection ที่ไหนเธอนึกออกปะทีนี้ฉันเล่าให้ฟังต่อพอฉันเปิดบริษัทไปถึงจุดหนึ่งนะตอนนั้นนะจำได้มีพนักงานประมาณ10 คนก็มีพวกคลาสเรียนนะฮะมันจะเป็นคลาสเรียนผู้บริหารระดับสูงคุณต้องเข้าใจว่ายุคนี้เดี๋ยวนี้นะฮะณตอนที่คุณฟังคลิปตอนนี้คลาสเรียนผู้บริหารระดับสูงเนี่ยมันเริ่มมีเยอะขึ้นมากสมัยก่อนนะมีแบบหลัก10คลาสเองตอนนี้นะคะมี 50-60 คลาสเลยแล้วคุณก็จะมีคอมเมนต์บอกเลยว่าเนี่ยเขาไปเรียนกันเขาไปแย่งผัวน้อยเมียน้อยกันไปเรียนกันเสร็จเอาแค่ผู้บริหารไปกินเหล้าไปดื่มกันไปปาร์ตี้สังสรรค์กันไม่เห็นจะได้เลยจำไว้คลาสพวก connection ที่เป็นคลาสแบบนี้นะฮะมีเยอะมีหลากหลายรูปแบบไม่ใช่ว่าทุกอันเขาปาร์ตี้กันหมดไม่ใช่ทุกอันเขาวิชาการกันหมดไปเลือกเองอันที่เหมาะกับคุณตอนที่แอมไปเรียนเนี่ยแอมก็ไปเรียนหลักสูตรหนึ่งนะครับซึ่งเป็นหลักสูตรที่มีผู้บริหารระดับสูงที่เป็นสูงจริงๆนะเป็น C level ที่เป็นแบบร่ำรวยพันล้านหมื่นล้านไปเรียนเยอะมากยุคนั้นมันยังเป็นยุคแบบยุคทองของคลาสเรียนแบบนี้พอตอนที่ฉันไปเรียนนะตอนนั้นนะอายุ23พอเราไปเรียนเสร็จปุ๊บอะเราก็โอ้โห คนรวยเขาอยู่กันอย่างนี้นี่เองโอ้เขากินกันอย่างนี้เองโอ้เขาขับรถกันอย่างนี้เองเราไม่เคยรู้เลยเพราะว่าดิฉันก็คือเด็กบ้านนอกยากจนคือดิฉันก็ไม่รู้ว่าเขาร่ำรวยกันยังไงดิฉันก็ไปเห็นแล้วอู้ตายแล้วอ๋อไอโอมากาเสะมันเป็นอย่างนี้นี่เองโอ้คนขับรถอ๋อเขามีคนขับรถอ๋อเขาไม่ขับรถเองเขาขับรถตู้ดิฉันก็เรียนรู้พอดิฉันเรียนรู้เสร็จปุ๊บน่ะสิ่งแรกที่แอมได้นะคือความกระหายอู้ฉันอยากสำเร็จแบบเขาบ้างจังอ่ะอู้ฉันอู้เขาปังเนาะอู้ดูกระเป๋าก็สิคุณแม่อู้ดูนู่นนี่ฉันคือมันเป็นของที่ทำให้เราเห็นแล้วรู้สึกว่าเราอยากสำเร็จบ้างพอเราเห็นแล้วเราอยากสำเร็จมันก็เลยทำให้เราขยันทำอีกทำอีกทำอีกทำหนึ่งทำสองทำสามทำสี่ทำห้าทำไปเพราะฉะนั้นเรื่องแรกที่เป็นข้อดีสำหรับแอมกับการไปทำ connection คือทำให้เรากระหายอยากจะสำเร็จเหมือนเขาคลาสที่1แอมเรียนจบไปนะตอนนั้นแอมอายุก็ประมาณ24ละตอนนั้นพอเราเรียนจบไปปุ๊บนะเราเริ่มรู้สึกเลยว่าแม่อันนี้มันปังเราต้องเรียนอีกแอมก็เลยตั้งเป้าหมายไว้แอมจะเรียนปีละ1คลาสตอนนั้นนะฮะปี1คลาสนึงปี1คลาสนึงปี1คลาสนึงจนปัจจุบันเนี่ยจนถึงตอนนี้แอมอายุประมาณ33เนี่ยแอมก็เรียนไปทั้งหมดแอมว่าประมาณสัก10สัก10 12 13คลาสได้ละแต่ละคลาสเราก็รู้จักคนมากขึ้นโตมากขึ้นเข้าใจอะไรมากขึ้น ปัญหาอย่างหนึ่งของการที่เราเป็นเด็กนะฮะคือเราไม่เข้าใจว่าการโตมันเป็นยังไง คุณงงไหมคือ ไม่เข้าใจว่าคนโตๆอ่ะเขาตัดสินใจเขาคิดยังไงกัน แต่พอเราเป็นเด็กแล้วเราไปเรียนคลาสพวกนี้นะฮะแอมเลยได้เห็นว่าผู้บริหารระดับสูงเขาคิดยังไงเขาตัดสินใจยังไงหนึ่งในสิ่งที่แอมไม่สามารถซื้อได้คืออายุ คือตอนที่เราอายุ 24 25 ในตอนนั้นนะคือเราเวลาเราไป pitch งานเราก็ไม่ได้งาน เพราะบางทีเขาก็มองว่าเราเด็กไปเนอะออกไหมฮะ แต่พอเราได้เรียนรู้ว่าคนที่เขามีอายุเขาอยู่กันยังไงอะแอมก็ act เหมือนเขา แต่งตัวเหมือนเขาทำท่าเหมือนคือเราไปครูพารักจำอะแล้วก็เอาไปใช้งานเหมือนกันนะฮะ จากที่แอมไปเรียนคลาสที่ 1 2 3 4 5เนี่ยนะคะ ทุกครั้งที่แอมไปเรียนคลาส connection เนี่ยบริษัทแอมจะเติบโตสัก 30ถึง100%ในแต่ละรอบ ครั้งที่ 1 ที่จำได้ไหมฮะบอกพนักงาน 10 คนใช่ไหมแอมเรียนเสร็จกลับมาแอมทำงานอีกครึ่งปีพนักงานแอม30 เลย คือมันเบิ้ลเลยอ่ะมันเกินอ่ะตอนที่ 30น่ะแอมก็ไปทำแบบนี้เสร็จปุ๊บพนักงานก็เบิ้ลไปวัน60 จากนั้นก็เป็น100แล้วก็120 มากที่สุดที่แอมเคยมีคือ 120 คน แต่เราก็ค้นพบว่าความสุขของเราเราไม่ได้มีความสุขว่าเราอยากมีพนักงานเยอะๆคือมันมานั่งค้นพบตอนตัวเองอายุ 30 ว่าเราอยากทำเล็กๆอยากทำน้อยๆอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นช่วงจังหวะของชีวิตเนาะแต่อยากให้คุณเห็นว่า connection มันสำคัญอ้าวแล้วเวลาจะหา connection จะหาที่ไหนได้บ้างแอมแยก connection เป็น2รูปแบบนะมีทั้งออนไลน์และออฟไลน์เดี๋ยวเล่าให้ฟังทั้งคู่เอาเรื่องของออนไลน์ก่อนคุณอาจจะงงอ้าว connection ออนไลน์มันมีได้ไงมี มันจะมี community บางที่ของคนออนไลน์ เช่นในกลุ่ม Facebook คุณไปดูนะ มันจะมีกลุ่ม Facebook แบบกลุ่มผู้ประกอบการคุยกัน กลุ่มคนทำ affiliate อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิธีการคือเข้าไปสาระแนในกลุ่มบ่อยๆ มันจะมีกลุ่มในเฟซที่แอมไปสาระแนบ่อยๆอยู่ช่วงหนึ่งฉันจะไปคอมเมนต์คนจนคนจำได้เลยว่าอีแอมมาอีกแล้วช่วงหนึ่งที่แอมอยากได้ connection ตอนนั้นนะแอมทำปลูกแคคตัสทำเป็นโรงเรือนแคคตัสยิ่งใหญ่ใหญ่โตนะฮะเป็นธุรกิจเลย ในตอนที่เราไปทำเนี่ยเราก็เหมือนกับว่าคุยกับคนในกลุ่มบ่อยๆ ไปคอมเมนต์อุ้ยนั่นนู่นนี่ลงคลิปให้ความรู้แอมใช้เวลาแค่สัก 8 เดือน คนในกลุ่มแคคตัสมีประมาณหลายหมื่นคนเนี่ยแอมเชื่อว่าประมาณ 30% ของคนในกลุ่มรู้จักแอมเลย นี่จำได้คุณแอมคุณแอมเนี่ยเขาไปประมูลไม้แพงๆนะเขาทำนู่นทำนี่ทำนั่นคนเริ่มรู้จักเราเห็นไหมการเข้าไปแบบเนี้ยก็ได้ connection ก็ทำให้คนนู้นทักมาหาเราคนนี้ทักมาหาเรามีเพื่อนขึ้นมาเฉยเลย ในกลุ่มเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำได้แบบเป็นแบบออนไลน์ หรืออาจจะเป็นการลงเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งแบบออนไลน์เขาก็จะมีการลงเรียนอะไรที่เป็นเรียนออนไลน์นะแล้วเขาก็จะเอาคนมาอยู่รวมกันในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ทำให้เป็น connection เหมือนกัน แต่ connection นะขึ้นชื่อมา connection นะการไม่เจอตัวกันลำบากหน่อย แต่ก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะทำได้ขาหนึ่งแต่อาจจะลำบากหน่อย แต่ออฟไลน์เนี่ยนี่น่าสนใจออฟไลน์มีอะไรบ้างนะคะ แบบแรกเลยก็คือเป็นกลุ่มพวกการไปเรียนคลาสผู้บริหารหรือเรียนคลาสอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรา เช่นเราชอบเรื่อง storytelling คุณอาจจะไปเรียนคลาสชื่อ The Story ก็ได้ คุณอาจจะชอบเรื่องของธุรกิจ คุณก็ไปเรียนคลาสที่เกี่ยวกับธุรกิจ คุณชอบเรื่องของอาหารก็ไปเรียนคลาสเรื่องของอาหาร ซึ่งมีหลักสูตรพวกนี้เยอะมากเลยปัจจุบันให้เธอเลือก เธอไปเลือกดูเลยนะคะ แต่เลือกแบบที่เหมาะกับเรา ดูซิ เอ๊ะ อันนี้เขาปาร์ตี้เยอะไหมเรียนเยอะไหม ราคาเท่าไหร่ ไปต่างจังหวัดไหมอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งโดยส่วนมากเนี่ยราคามันจะหลักแสน up หลักแสน up เลย แต่ในยุคนี้อย่างที่แอมบอกไป เดี๋ยวมันจะมีคนมาเถียงแน่นอนว่าเนี่ยมันมีไปมันไม่ได้เลยเลยนะ แต่ฉันจะบอกว่ามันไม่ใช่ทุกคลาสเป็นแบบนั้น และทุกคลาสฉันไปฉันได้งานจ้ะ แอมบอกเลย ถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งไปเรียนพวกคลาสผู้บริหารแล้วคุ้มเนี่ยแอมเป็นหนึ่งในคนที่เรียนแล้วคุ้ม แอมไปแอมได้งานได้เรียนรู้ได้ connection ได้โอ้ยฉันทำแบบถึงไหนถึงหนึ่งคุณก็ไปหาดูแล้วเปรียบเทียบดูนะครับว่าคลาสไหนที่เหมาะกับคุณนะฮะอันนี้ประเด็นที่1ค่ะประเด็นที่2มันจะมีพวก งานสัมมนาสัมมนาทั้งฟรีแล้วก็เสียเงินไม่เสียเงินอย่างเงี้ยเช่นงาน CTC อย่างเงี้ยอ่ะหรืองานอะไรที่มันเป็นงานแบบ summit ใหญ่ๆ งานประชุมใหญ่ๆ และแนะนำเวลาไปนะฮะให้ไปเนี่ยแล้วกล้าคุยกับคนหน่อย คือมันยากแต่สำหรับคนเป็น introvert เป็น extrovert อย่างเงี้ยเนาะแต่เวลาคุณไปในงานเนี้ยมันก็จะมีช่วงที่ยืนเบรกกันคนก็มานั่งจิบกาแฟกันคุณเจอใครคุณเดินคุยเลยสวัสดีครับแอมครับทำเรื่องนี้อยู่อุ้ยคุณแอมสวัสดีค่ะ พูดคุยพยายามที่จะกล้าคุยกับคนอื่นๆหน่อย มันจะมีงานแบบนี้เยอะมากนะคะ เช่น งานของ CPALL งานของ 7-Eleven มีงานของแมคโครมีเขาก็จะจัดแบบเอาคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์มารวมกัน เอาคนสนใจธุรกิจมารวมกัน พยายามเอาตัวเองไปงานแบบนี้ ไปบ่อยๆ ไปจนชิน ไปจนกล้าจะเจอกับคน คุณก็จะได้connect กับคนอื่นๆเนี่ยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ซึ่งมีทั้งฟรีและก็ไม่ฟรี แอมเล่าให้ฟังเลย แอมไปงานหนึ่งมา แล้วก็เปลี่ยนชีวิตแอมก็คือแอมไปงาน Web Wednesday นะฮะ งาน Web Wednesday มันจะเป็นงานที่รวมคนทำเว็บเนาะ แล้วก็จะไปจัดกันในแบบที่ที่เป็นผับอย่างเงี้ย ปีที่แอมไป Web Wednesday มีปีนึงนะคะแอมไปเนี่ย คนที่แอมได้connect คือใครรู้ไหมคะ TikTok จริง แอมไปตอนนั้นนะดิฉันก็คือเป็นดาวอยู่ดิฉันเต้นแรงอยู่แล้วดิฉันก็ดื่มดื่มดื่มปุ๊บทีมงาน TikTok เดินมา อุ้ยสวัสดีค่ะ คุณอะไรนะคะ เป็นใครแอมเปิดช่อง TikTok ดูนะทำ TikTok อุ้ยเหรอคะ สนใจเข้ามาร่วมแคมเปญกับ TikTok ไหมไปเป็น เหมือน TikTok Expert อะไรเงี้ยเขาก็ชักชวนแอมวันนั้น และให้แอมไปสมัคร ถ้าแอมไม่ไปงานนี้แอมก็ไม่มีสิทธิ์ได้รู้เรื่องนี้ คุณเห็นปะการไปอะไรแบบนี้มันจะทำให้คุณได้เจอคนได้connect กับใครแบบนี้ไปเรื่อยๆนี่ก็ได้เหมือนกันนะคะอันสุดท้ายคือเรื่องของพวกการเรียนแบบที่เรียนเลย เช่นเรียนต่อปโท หรือ take class ที่มันเป็นคลาสที่เรียนเลยไม่มีปาร์ตี้อ่ะมันจะมีคลาสแบบนี้จัดที่จุฬาจัดที่ธรรมศาสตร์แบบเรียน 7 ครั้งเรียน 8 ครั้งแอมเคยไป take ที่หนึ่งนะครับเป็นกึ่งกึ่ง MBA เรียนประมาณ 6 ครั้ง พอมาเรียนตั้ง 6 ครั้งเราก็ได้เจอกับคนที่สนใจเรื่อง MBA เหมือนกัน สนิทกันรู้เรื่องกันรักกันสนุกกันสนุกกันสนิทกันปุ๊บก็กลายเป็นว่ามีconnection แล้วก็ช่วยเหลือกันเช่น คนที่ทำโรงงานกล่อง คนที่ทำตรงนู้นคนที่ทำคนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยแล้ว connection ทั้งหมดมันดียังไงมาส่งผลกับชีวิตคุณ เวลาคุณมีconnection เวลาเราสนิทกันแล้วค่ะ อะไรก็คุยง่ายกว่า เวลาแอมมีconnection นะฮะแอมไป pitching งานแอมก็มีสิทธิ์ที่จะได้งานมากกว่า คือมันเป็นโลกของการรู้จักใครอยู่แล้วอะค่ะในยุคนี้ สนิทกับคนนี้ก็ได้ราคาดีกว่า อย่างแอมเนี่ยแอมมีconnection หลากหลายทางมากนะ ของแอมเนี่ยเอาง่ายๆเลยนะออฟฟิศแอมเนี่ยแอมก็มีconnection กับคนที่เป็นคนทำรับเหมาแอมมีconnection กับคนที่เป็นคนออกแบบแอมมีconnection กับคนที่ทำคอนโดแอมแอมมีconnection กับคนที่ทำเสื้อ ซื้อนู่นซื้อนี่คือแอมสามารถหาของรอบตัวได้ในราคาที่happy เนี่ยถ้าคุณไม่มีconnection นะเรื่องพวกนี้คุณก็อาจจะไม่ได้ แต่ถ้า connection คุณถึง connection คุณดีนะมันจะเปิดโอกาสอีกหลายอย่างในชีวิตคุณเนี่ยให้เข้ามาได้เลยค่ะ แล้วในยุคนี้ถ้าอยากโตเร็วโตไวลอง connect กับคนดู ลองหาคนดู คือจะ connect กับใครพวกนี้คือจำไว้ข้อหนึ่งคือต้องให้ก่อนแล้วค่อยรับ เวลาแอม connection กับใครกับเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ใครอยากจะรู้เรื่องการตลาดอยากขอคำปรึกษานะคะไม่เคยคิดตังค์เลย เจอกันแอมบอกเลี้ยงข้าวแอมมื้อเดียวแอมนั่งคุยให้2-3ชั่วโมงพี่ไปทำต่อเลยแอมให้แบบเนี้ยให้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 จนบางทีนะฮะผ่านไปแล้ว5ปีอะพี่คนที่แอมเคยไปแนะนำเขาว่าเขาถึงเพิ่งมาเอางานแนะนำมาหาแอมเลยกลายว่าบริษัทแอมเนี่ยไม่มีเซลล์นะฮะบริษัทแอมเปิดมาเนี่ย10 ปีเนี่ยไม่มีเซลล์สักคนงานมาเองจาก connection จากคนบอกต่อ คนนู้นบอกคนนี้คนนี้บอกคนนั้นคนนั้นบอกคนนี้เราก็สามารถที่จะอยู่ได้จากโลกของ connection เหมือนกันเนี่ยนี่คือความเลิศนะฮะ connection สำหรับแอมสำคัญไม่มี เหนื่อยไม่มีได้ไหมได้ไม่ทำได้ไหมได้แต่ทำแล้วดีหรือให้โอกาสตัวเองลองทำดูลองหา connection ลองดูไม่เสียหายลองไปโรงเรียนดูลองไปทำฝั่งออนไลน์ดูลองไปงานอีเวนต์ต่างๆนานาดูแล้วลองเปิดใจกล้าที่จะคุยกับคนอื่นๆที่อยู่รอบตัวคุณแค่นี้คุณก็จะมี connection ดีๆได้ connect กับคนที่ควร connect ด้วยแบบไม่ยากเย็นเลยค่ะลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าใครที่อยากมี connection แบบไหนใครชอบข้อไหนหรือใครเคยไปทำ connection อะไรมาแล้วเปลี่ยนชีวิตคุณลองพิมพ์บอกแอมด้านล่างหน่อยนะคะแอมอยากรู้เรื่องราวแบบนี้เหมือนกันว่าแต่ละคนมี connection ยังไงนะคะแล้วถ้าอยากรู้เรื่องอะไรแบบนี้เรื่องการตลาดเรื่อง branding เรื่องสัพเพเหระอะไรที่คิดว่าแอมพูดได้เม้นมาเดี๋ยวถ้าเราพูดข้อไหนได้เดี๋ยวจะมาทำคลิปแบบเลิศๆแบบจึ้งๆเนี่ยให้ทุกคนได้ดูให้ทุกคนได้ฟังกันอีกนะคะคุณแม่คุณน้าคุณลุงคุณป้าทุกคนค่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ตั้งใจฟังอย่างเต็มที่ดิฉันก็จะพยายามผลิตคลิปวิดีโอแบบสับๆแบบนี้มาให้ทุกคนได้ดูอีกนะคะขอบคุณทุกคนมากๆที่ฟังกันจนจบนะคะชอบเรื่องไหนก็คอมเมนต์กันมาค่ะแล้วอย่าลืม subscribe ช่องดิฉันไว้ด้วยนะคะช่วยดิฉันหน่อยดิฉันจะได้ทำมาหากินเพราะอัดคลิปต้นทุนก็สูงนะคุณแม่นะไฟเฟยกล้องเกิ้งทำไม่ได้ปกติธรรมดานะคะช่วยๆกันสับไว้นิดนึงมันจะได้ทำแบบดีแบบนี้แบบปังๆให้ทุกคนได้ฟังกันอีกค่ะแล้วเจอกันตอนหน้าว่าเราจะคุยเรื่องอะไรแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ